ก๊อฟเอ้ยครั้งแรกกูก็ด่ามึงนะ แต่ว่ากูต้องขอบคุณขอบใจมึงนะมึงสึกพระชั่วได้เยอะจริงๆ ก๊อฟนี่มันถ่ายวิดีโอเขาไว้เนี่ยเป็น 7-8 พัน ประมาณและเฉพาะภาพนี้80,000กว่า ก๊อฟเอ้ยครั้งแรกกูก็ด่ามึงนะ แต่ว่ากูต้องขอบคุณขอบใจมึงนะมึงสึกพระชั่วได้เยอะจริงๆโอ้โห มึงเนี่ยเขาจะบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยนะเอาชื่อจริงนามสกุลจริงมึงมาหน่อยเถอะเขาจะบันทึกเลยและพระนี่ก็ไปหลงแก่ๆทางนั้นเลยมาเนี่ยนะครับ มึงสึกระดับชั้นเทพเลยนะครับถือว่า มันทำให้คนดีคนชั่วปรากฏไงและผมอยากให้สึกให้เยอะเลยนะครับ ตำแหน่งมันจะได้ว่างผมอยากให้สึกอีกสัก 200-300 องค์นะครับ ชั้นเทพนี่มีประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ ชั้นเทพมี หลายร้อยองค์เหมือนกันนะฮะ ระดับเจ้าคุณและสาธุพระที่ซื้อตำแหน่งมานี่นะ ขอให้โดนเวรกรรม มันมีซื้อตำแหน่งจริงๆนะ คือพระก็อยากจะโก้ อยากจะไปไหนให้คนเรียกเจ้าคุณเจ้าคุณนะครับ นะไปไหนนี่มันเท่นะ ไปนิมนต์ท่านเจ้าคุณอย่างเงี้ยเท่ดู พระพยอมจะชั้นอะไรจะเป็นเจ้าคงเจ้าคุณเขายังเรียกพระพยอมนะท่านก็ยังภูมิใจท่านนะแล้วก็ หลวงพ่อคูณอย่างเงี้ยหลวงปู่ศิลาก็เป็นเจ้าคุณนะครับไม่เห็นเราจะไปเรียกเจ้าคุณ เจ้าคุณศิลาเลยเราก็เรียกหลวงปู่ศิลาอย่างเงี้ยมันสนิทใจคนไทยพุทธมากกว่านะส่วนในพวกพระขี้เห่อเนี่ย เจ้าคุณนั้นเจ้าคุณนี้อะไรเงี้ยนะแอ๊กแอ๊กเนี่ยผมไม่ไหวแล้วครับขี้เกียจกราบนะครับ ไปเจอสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย 5-6 องค์นะระดับใหญ่ๆทั้งนั้นนะผมไม่ยกมือไหว้อะมันอยู่ที่เราจะเคารพศรัทธานะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ